สวัสดีครับ มาพบกับผม Nine Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
Ability.
สะกดว่า
A B I L I T Y.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Ability.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Ability.
เป็นคำนาม แปลว่า ความสามารถ พรสวรรค์ ความมีฝีมือ ความมีทักษะ สมรรถภาพ ศักยภาพ สติปัญญา ความหลักแหลม มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
Making soup requires very little in the way of culinary skills apart from an ability to chop vegetables.
การทำซุปต้องการใช้ทักษะในการทำอาหารน้อยมาก นอกจากแค่ความสามารถในการหั่นผักเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้
Ability.
ยังใช้เปลี่ยนท้ายคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย
Able.
เพื่อทำให้เป็นอาการนามแสดงลักษณะ เช่น
Readable.
สะกดว่า
R E A D A B L E.
แปลว่า น่าอ่าน อ่านง่าย ซึ่งสามารถอ่านได้ เปลี่ยนเป็น
Readability.
สะกดว่า
R E A D A B I L I T Y.
แปลว่า ความน่าอ่าน ลักษณะน่าอ่าน มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
One thing that could be improved is readability.
สิ่งหนึ่งที่น่าจะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ก็คือความน่าอ่าน ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ